เออในคลิปนี้คือว่าผมอะพูดเร็วจริงๆครับ แล้วก็ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยผมนั่งดูตัดต่อเองเนี่ย ไม่ยังปวดหัวเองเลยเนี่ย ฟังเสียงตัวเองอะ คืออ่าอันเนี้ยเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน เดี๋ยวผมมาสอนแก้มือใหม่นะ รอบนี้ขอโทษจริงๆครับ เอาวันนี้ไปดูก่อนแล้วกัน คือมันมันก็เข้าใจแหละ แต่ว่า ทุกคนต้องใจเย็นหน่อยนะ เพราะว่าผมพูดไม่รู้เรื่องเลยไหม โอเคครับ ลองดูครับ โอเคครับ หลังจากเข้าเกมมานะ อันนี้เข้าเกมมาแล้วเนี่ยก็คือสภาพ mod ภาพสวยที่ลงมา แล้วหลังจากเข้าเกมมาปุ๊บให้คุณกด เอฟ แปด แล้วก็ F เอฟ เก้า เอฟ สิบ อะไรให้เรียบร้อยนะ ดูว่ามันติดไหม ถ้ามันติดแล้วทุกอย่างเรียบร้อย คุณมาเสกตัวนี้นะครับ กดตามผมนะ เอฟ แปด เอ่อ มาที่ Object Spawner มาที่คำว่า Spawn Entity to the World เอ่อ มาที่เพชร เลื่อนลงมาที่ Multiplayer Model เลื่อนลงมาหา คำว่า Free Mode Male ถ้าเป็นผู้ชายนะ ผู้หญิงก็ Female ผมเอา Male แล้วกัน ไฟล์สูทของผู้หญิงก็มีนะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่าง แล้วก็กด Front View การแต่งตัว fiveM คือผมเคยสอนไปแล้วว่าแต่งไง ไปย้อนดูคลิปเก่านะ นี่ผมแต่งไวๆเลยนะ กดถอยสองทีนะครับ มันคือมา มาที่โฟลเดอร์สูทนะ เนี่ย สูทที่ผมให้ไป แล้วก็อยากใส่คอเต่า ลากยาวเลยครับ เลื่อนไปยาวๆเลย มันอยู่ตัวท้ายๆเลยคอเต่า ทำไมไม่ติดวะ อ๋อ มันต้องลากถอยหลัง ขอโทษ เดินหน้าไม่ได้นะ ต้องถอยหลัง นี่คอเต่า แล้วก็เลื่อนมา ดูสีให้ดี แล้วผมลงผิดสีเหรอ เออเนี่ยคุณต้องไปแก้สีเองอะเหมือนผมจะลากมาผิดสีวะ เนี่ยเมียเปิดกับปิดอะ ผมลากมาผิดสีโทษที เดี๋ยวผมแก้แก้ให้ใหม่นะ ผมแก้ให้ใหม่ แล้วก็กางเกง คือถ้าเกิดมันลงเนี้ยไม่ติดอะ งั้นคุณเอาไปลงในนี่ก็ได้ ในทับตัวเกมอะ มันจะไม่ มันจะติดมากกว่าการลงนี้นะ เพราะว่าเหมือนกับว่ากางเกงตัว ในเนี้ยมันจะไม่ค่อยติดอะ ใช่ งั้นคุณเอาไปลงในทับตัวเกมอะ ผมเคยสอนแล้วแหละกางเกงสูทอะ ลงไงให้ติด แต่ผมมีกางเกงไอ้นี่อยู่แล้ว จอรู อันนี้ไม่ได้แถมไปในนี่นะครับ แถมในโฟลเดอร์นะ ถ้าเกิดมันกางเกงมันไม่ติดอะ ให้เราไปลงใน ทับตัวเกมนะ ซึ่งผมเคยสอนแล้วอะ คลิปเก่าก็เอาไปลงได้เลย เอาไปดู แล้วก็เอาไปลงตาม อันนี้ผมจะใส่เข็มขัดหน่อยนะ เพราะว่า มันเป็นกางเกงเจาะรู เอานี่ ผมใส่เป็น นี่แล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนอาร์ม เป็นเลขสี่ รองเท้าเนี่ยผมไม่ได้มีให้นะ ก็เป็นของตัวเกมไปเลย เพราะผมก็ใช้ของตัวเกมเหมือนกัน นี่ผมเน้นไวนะ แล้วก็มาดูแต่งนงแต่งหน้าอะไรเนี่ย เหมือนเดิมอะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนทรงผม ทรงผมเนี่ยเลื่อนไปเลยยาวๆ เนี่ยคือทรงที่ผมให้ไป อันนี้ทรงตัวเกมนะข้างหน้าเนี่ย ไม่เกี่ยวกัน อันนี้ทรงที่ผมให้ไป นี่ นี่ อันนี้ อัน อันนี้ไม่มีนะ อันนี้คือของผมเองนะ ไม่เกี่ยวกัน แล้วก็ แต่งนี้เสร็จปุ๊บก็ไปใส่ detail อะ ใส่คิ้วใส่อะไร ผมเคยสอนแต่งหน้าไปแล้วอะ ดูเอานะครับ ไปดูเอา โอเค นี่เสร็จแล้วสูตร ถ่ายสูตร อุ้ย กดผิด เออ วิธีการถ่ายนะ ผมสอนเทคนิคการถ่ายแล้วกัน ถ่ายสูตรถ้าเอาตามแบบฉบับทั่วไปนะ แบบที่ FiveM ถ่ายกันอะ คือเรา เราตรงไหนก็ได้เลย เลือกที่ตามใจชอบเราเลย ผมเอาง่ายๆก่อนแล้วกัน ผมมาตรงนี้ เออ แถวนี้ ผมใช้เทคนิคการลากไม่เหมือนใครนี่ ผมไม่ได้อย่างงี้ <laughs> ผมลากแบบนี้เอา โอเค เทคนิคการถ่ายแบบ วันนั้น FiveM นะ ก็คือเสกรถมาหนึ่งคัน กด เอฟ แปด Object Spawner Miniature Vehicle แล้วก็มาที่ Sport หารถที่เราชอบสักคันน่ะ รถอะไรก็ได้ ผมเอานี่กัน รถทำมาหากิน อ่า เพนแล้วก็เลือกสีตามใจชอบครับ แต่งรถอะไรพวกนี้มัน แล้วแต่คนอ่ะ โอเค เฮ้ย บัก แล้วก็ขึ้นรถสักทีแล้วกัน แล้วก็ ขยับรถให้มันแบบตามมุมที่เราชอบอ่ะ เราอยากถ่ายมุมไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยเหี้ย ไม่ยอม เกือบตายโหงตายห่า เนี่ยขับให้มันพอดีนะ แล้วก็ อ่ะ ลงรถ ผมมาถ่ายจากด้านหลังแล้วกัน ง่ายๆ แล้วก็ เปิดไฟรถไว้ คลิกขวา เมนู กดไลค์ มันจะเปิด สตาร์ทรถไว้ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ถ้าใครอยากได้โกโก้หน่อยก็เนี่ย แก้ มาแก้ทะเบียนหน่อย เมนู custom อันนี้คือทะเบียนเว้ย ก็แก้หน่อย เขียนชื่อเราไว้หน่อยเลย เขียนผิดอีกสัก เพื่อความสวยงามนะ กิมมิคเล็กๆน้อยๆ วิธีการก็คือ ถ้าแอนิเมชันเนี่ยผมเคยสอนลงไปแล้วนะ ก็คุณก็ไปลงกันได้เลย ถ้าแอนิเมชันอ่ะ อยู่ใน favorite เนี่ย มันก็เลือกท่าตามใจชอบเรา ถ้าไฟวันนุ่น FiveM ง่ายๆ ก็แบบ หาสักท่า เอาที่เราชอบอ่ะ เอาท่านี้กันท่าทำมาหากิน ง่ายลงตัว ยืนท้ายรถก็ได้ อย่างนี้แนวไหนก็ได้ เราจะชอบเราแล้วก็ปรับเป็นกลางคืนนะ กลางคืนสัก เที่ยงคืนก็ได้ แล้วก็เสกไฟมาอันนึง ไฟวิธีการเสกมาที่เหมือนเดิมเลย Object อาจจะไวหน่อยครับมันก็เมนูเดิมๆอ่ะ คุณควรไป slow เอานะ ว่าผมแบบอยากให้ถ่ายได้ไวๆ ก็ search แล้วก็เขียน W O R K L I G H T แล้วก็เสกมาสักดวง เลือกไฟที่ชอบผมใช้ ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ ประมาณนี้ อาจจะสว่างไปหน่อยก็ ถอยไปนิดนึง ไม่ก็ ขยับเข้ามาหน่อยนึง ตามมุมที่เราชอบครับ อ่ะผมเอาผมชอบอย่างนี้เลย โก้และกดถ่าย อ่ะกดถ่ายเสร็จปุ๊บแค่นี้พอ กด เอฟ หนึ่ง นะ เอฟ หนึ่ง เพื่อถ่ายนะครับ แล้วก็ลากออกนะอย่าลืมลากตัวออกนะถ้าไม่ลากตัวกับรถออกเนี่ยมีสิทธิ์แบบว่าโมเดลมันซ้อนนะแล้วก็กด อี เอส ซี กด อี เอส ซี ไปอุ๊ย กดไม่ติด เอา star เปิดเปิดเปิด กดกด enter รัวๆเลยเลื่อนมาหลังสุดแล้วก็กด enter รัวๆแล้วก็นี่มา หน้านี้ปุ๊บมันจะเบลอนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ลงตัวแก้เบลอนะเพราะว่าผมแบบลงแล้วถ่ายอะไรเงี้ย แล้วก็เลือกมุมกล้องที่ชอบ อยากได้มุมกล้องประมาณไหน ก็เลือกเอาเลยจ้า ปึ๊บวิธีแก้ให้มันไม่ไม่เบลอนะ ห้าหนึ่งที นี่ แต่มันไม่เห็นป้ายทะเบียน กูทำป้ายทะเบียนมาเพื่ออะไรนะ ต่อไป นี่ก็ได้แบบนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ปึ๊บ ได้อยู่นะ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะ เอาจากข้างหลังดีกว่าวะ ไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่ได้ลงมอดเนี่ย มันก็ประมาณนี้เลยครับมันได้ประมาณนี้แหละ ถ่ายรูปออฟไลน์ แต่แค่นี้ก็สวยแล้วนะเอาจริงๆ กด Alternate Enter ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นเต็มจอนะ ให้มันเต็มจอก่อน อ่าพอเต็มจอปุ๊บก็ลากอันนี้หน่อย ให้มันชัด ชัดปุ๊บกดตัว H เพื่อปิดหน้าต่าง แล้วก็กดแคปจอตามใจชอบว่าคุณอยากแคปยังไง ก็แคปจอตามใจชอบ แล้วก็ลากปุ๊บ อันนี้แคปแล้วเรียบร้อย ซึ่งถ้าเกิดบางคนอ่ะ คือจะแคปแบบเมื่อกี้คือ Windows Shift S แต่ว่าของผมจะใช้เป็น Windows แล้วก็ Print Screen นะ หนึ่งที ไม่ก็เป็น Print Screen เฉยๆ แค่นี้ แล้วก็ปิดไป ซึ่งวิธีการแคปมันได้หลายแบบครับมันแล้วแต่คน อันนี้ผมยังไม่ได้สอนทำ โฟร์ เค นะ คืออยากได้ โฟร์ เค ก็ไปดูคลิปเก่านะครับ ก็สอนทำไปแล้ว ก็แค่มาที่ GeForce Experience แล้วก็หาตัวโฟลเดอร์เกมที่เราเป็นเกมของออฟไลน์ อันนี้มัน fiveM นะ อันนี้คือออฟไลน์ ก็เนี่ยมา Custom Setting ปรับ Resolution เป็น โฟร์ เค แล้วก็ลากสุด แล้วก็ Apply แค่เนี้ย เวลาเข้าเกมก็จะเป็น โฟร์ เค ละ แต่เมื่อกี้ผมลืมปรับนะ โอเค พอได้รูปแล้วใช่ไหม เออ เราจะมาแต่งรูปก็มาที่ Lightroom งั้นเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาสอนแคปแบบสวยๆแล้วกัน รอบนี้ผมเอาเน้นง่ายก่อน แล้วก็มาลากไอตัว screenshot เข้ามา มันแล้วแต่วิธีการแคปหน้าจอของแต่ละคนอ่ะ ซึ่งแคปด้วย ReShade อ่ะง่ายกว่า เดี๋ยวรอบหน้าผมมาสอน แล้วก็ crop มันให้มันเหลือแค่นี้ เรียบร้อย แล้ววิธีการแต่งแบบไม่มี preset นะ คือถ้าใช้ preset มันก็จะง่ายแหละ ก็จะสวยเร็วอ่ะ ง่ายเลย แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี preset นะ ก็ตามใจชอบครับ ปรับได้ตามเต็มที่ อยากได้ประมาณไหน ผมก็ปรับจากความชอบส่วนตัวว่าอยากได้ประมาณไหนก็ลากๆเอาแค่นี้ก็สวยนะ เอาจริงแค่นี้ก็สวยละ ถ้าอยากให้มันเนียนๆหน่อยนะ อันนี้มันยังไม่เนียน ก็เลือกมาที่คำว่าน้อย แล้วก็ลากให้มันเนียน แค่นี้ ลากเข้ามาอย่างนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเลย แค่นี้เลย ถ้าอยากได้ภาพหนึ่งต่อหนึ่ง กดอันนี้ แล้วก็มาเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ครอป โป๊ะ ไง มันรุ่น fiveM เทสดี โคตรหล่อโคตรเท่ แต่นี้มันมันแค่พันแปดสิบอ่ะ มันเลยภาพมันเลยแตกๆหน่อย ถ้าเกิดเป็น โฟร์ เค จะสวยกว่านี้อีก นี่ครับ แค่นี้เลย เรียบร้อยทำรูปออฟไลน์ Export แล้วก็นี่ ใส่ลายน้ำหน่อย พวกนี้มันคุณไปศึกษาต่อได้ เดี๋ยวผมก็ค่อยสอนแล้วกัน อันนี้ผมมาสอนถ่ายสูทแบบไวที่สุดนะ แบบโคตรโคตรไวอ่ะ เรียบร้อยเลยได้รูปเสร็จแล้ว รูปที่ Export ออกมาก็ดูเอาว่าไปอยู่ที่ไหนนะ ของผมก็จะมาอยู่ที่ เอ่อ เดสก์ท็อปอีกจอหนึ่ง อยู่ในนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วสวยนะ เอาจริงถึงมันจะแตกหน่อยก็เถอะ เพราะว่าผมไม่ได้ปรับเป็น โฟร์ เค ถ้าเกิดเป็นรูปอื่นที่ผมเคยถ่ายเนี่ย มันจะ มันจะไม่แตก เพราะว่ามันเนี่ย เนี่ยมันจะชัดนะ ซูมขนาดนี้มันยังไม่แตก หนึ่งต่อหนึ่งก็ไม่แตกนะ เนี่ยมันก็ไม่แตก มันก็เนียน แต่ถ้าเป็นอันเนี้ย มันไม่ใช่ โฟร์ เค ไง มันจะเบลอมากๆ ก็ประมาณนี้ครับ ถ่ายสูท ไง ง่ายไหม โคตรง่าย การถ่ายรูปออฟไลน์ไม่ได้ยากเลยครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราแบบจำได้แล้วก็รู้อะไรเงี้ย คือผมเร็วจริง วันนี้ผมทำเร็วจริง อาจจะทำตามกันไม่ทันนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆไปไปกรอดูหรือว่าไปสโลว์ดูนะครับ มันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะสอนลงอะไรเพิ่มเติมนะ แบบอะไรที่แบบเทคนิคการถ่ายแปลกๆ หรือว่าแนวต่างๆอ่ะ คือลงพวกแฟชั่นเพิ่มเติมเนี้ย ถ้าใครแบบอยากสนใจอยากให้ผมสอนอ่ะ ก็ลองเมนไว้แล้วกัน เพราะว่าผมไม่รู้จะสอนอะไรแล้ว เพราะผมเคยสอนไปหมดอ่ะ แล้วมันก็ไม่ไม่ได้มีมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต่างกันมากสำหรับตอนนี้นะ ก็แค่ต้อง copy folder mod มาเพิ่มเพื่อความง่ายในอนาคตที่แบบไฟล์เกมพังอ่ะ ใช่ โอเคครับ แล้วอยากให้ผมสอนอะไรลองเมนไว้แล้วกัน อันนี้ผมมาสอนถ่ายสูทแบบไวๆ เพราะว่าคือไฟล์เกมผมพังแล้วผมรีบใช้ไง ก็เลยแบบไม่ได้สอนลงรายละเอียดแบบพวกนี้ผมทำเป็น อันนี้คือผม backup ไว้ใช้เองอยู่แล้วเว้ย พวกสำรองอะไรเงี้ย พวก เอ่อ base mod อะไรพวกเนี้ย ผมก็เลยรวมไฟล์ให้ทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนทำง่ายๆ แบบเวลาไฟล์เกมเจ๊งอ่ะ มีไอ้เหี้ยเนี่ย คือเริ่มต้นใหม่ง่ายมากๆ โอเคครับ เจอกันนะครับ